วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิทธิง วะนัง อุตตะรัญจะ ทิสัง ราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อิทะมานา มะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิทธิง วะนัง ปุริมะทิสัง ทัตตะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหะโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตะรังทิสัง จัตตาโรเต มหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทัฏฐันละมานา อัฏฐังสุ วะเนกาปิละวัฏฐเว เตสัง มายาวิโน ทาสาอาคู วัญจะนิกาสะทามายา กุเวถุเวเนถุวิทูจะวิถุโตสหะจันทันโนกามะเสฏโฐจะกินนุมันถุนิมันถุจะปานาโท โอปะมัญโญจะเทวะสูโตจะมาตะริจิตตะเสโนจะคันธัพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะตัมพะโรสุริยวัชชะสาเอเตจันเยจะราชโนคันธัพพาสหะราชุภิโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะถาคูนาสภานาคาเวสาราสหตัญชกากัมพะลัสสะตะราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคา ยสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหาสยาเต วนะมัชฌปัตตาจิตตาราสุปันนาอิติ เตสะนามังอภยันตทานาคราชา นะมาสีสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปนาสระนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภารโตวาส วัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวขสาเวปจิตติสุจิตติจะปะ หาราโทนะมุจีสหัสสะตัญจะปาริปุตตานังสเพเวโรจะนามกาสนหิตวาภะริงเสนังราหุปัทมุปาขมุงสมะโยธานิภัทันเตภิกขุนังสมิติงวันนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสัสสาสหเมตตากรุณายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวณฑูจะเทวาสหรีจะอะสมาจะ ทุเวยะมาจันทัสสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยัสสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทะพะราหกาวาวะสูนัง วาสโวเสโทสโกปาคะปุรินทะโททัสเสเตทัสสะทากายา สัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง หาถาคูสหภูเทวาชะละมัค คิสิขาลีวะอริทกาจะโรชาจะอุมมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะ อเนชกาสุเร ยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะ เนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวันนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปะปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพมานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวันนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสะสหโอทา ตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาระคชามิสกาจะยสัสสิโนทะ นะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวันนังเขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจะยสัสสิโนลัมพิตกา รามเสฏฐาโชติมานาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอาถาคูปาระนิมิตาทัสสิเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวันนัง ทัสเสเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคัจฉุงเยจันเย สทิสาสหปวุฒชาติมะขีลังโอคะตินนะ มะนาสวังทักเขโมคะตารังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหสนังกุมารโรตัสสิโสสโคปาคะสมิติงวันนัง สหสพรัมมโรกนังมหาพัมมพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสเส ทะอิสราอาคูปัจเจกะวัสวัตติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกร มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสหัสสะมันทิยังเอทะคันเหทะพันธทาราเคนะพันธมัตถุโวสัมมันตาปริวาเรธามาโวมุจจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสรังกัตตวาเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคทนายันโตสวิชุโกทัสสะโสปัจจุทาวติสังกุโทอายะสะยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววิกิตวานะจักขุมาตโตอมันตายิสัทธาสาวเกสาสเนรเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังวีตะราเกหิปกาโมง เสนังโรมัมปิอินชยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะ เนสุตาติ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหรติอิสิปตเนมิคทะเยตัลละโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปภะพิเชนะ นะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามะสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอนะริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิระมะฐานุโยโคทุโขอนะริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปัสสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติ กะตะมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปัสสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโย อัตถังคิโกมัคโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวาจาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปัสสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขมุโทมะ นัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปปิฉังนะ ระภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุปาทาทักขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหา โปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตละตัตลาภินันทินีเสยติทางสมากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปฏินิสักโคมุตติอนาระโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมะโคเสยะทิทังสมาธิถิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวาจาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวบุพเพอนันตุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวบุพเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตันตัพพันติเมภิกขเวบุพเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวบุพเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเว บุพเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเมภิกขเวบุพเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขนิโรคทานิโรโธอริยสัจจังจัจฉิกะตันติเมภิกขเวบุพเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันตุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปะทิตังโขปะนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปะทิญาณังอุทปะทิปัญญาอุทปะทิวิชชาอุทปะทิอาโลโกอุทปะทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขเวอิเมสุสตุสุอริยสัจเจสุเอวัน ติปะติปะริวัฏฐังทวาทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพัมมเก สัสสะมะนะพรามณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญ จัจจัญญาสิงยโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏฐังทวาทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรัมมเกสัสสะ มะนะพรามณิยาปชายาสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุทปาทิ อะกุปาเวมิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิบุปุนัพพะโวติ อิทิ มะโวจะภควาอัตตมามนาปัญจวัคคียาภิกขุภควันโตภาสิตังอภินันทุงอิมัต มินจะปะนะเวยากะระนัสมิง พัญญมาเนอายัสมโตโกธัญญัสสะวิริยชังวีตะ มะรังธัมมจักขุงอุทปทิยังกินจิสมุทะ ทายะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคาทายเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปะ ภูวัตติยัง สมะเนนะวาพรหมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมพานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทสัทธมนุสสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตา นังเทวานังสัทธังสุตวานิมานารตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมานารตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคาทะเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปปติวัตติยังสมะ เนนะวาพรหมเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะ พรหมโลกา สัทโธอัพคุคัจฉิ อะ อะยัญจะสะ ทะสะสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิปะปะสัมกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโส โลเก ปาตุระโหสิอติกเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัฏโขภควา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวะโตโพโกทัญโยอัญญาสิวะตโพโกทัญโยติอิติหิทังอายสมัตโตโกทัญญัสสะอายัน อายาโกทันโกทัญโย เทวะนามังอโหสีติ